บ้าบอลไทย
เควิน ดีรมรัมย์เจ็บน่องฮัดสันเปิดใจชัดพร้อมโพสต์ประกาศสู้เพื่อพี่น้องและประเทศของผม สวัสดีมิตรรักแฟนบอลไทยนะครับวันนี้ก็มาพบกับพี่เป้าบ้าบอลไทยกันเหมือนเดิมนะครับซึ่งวันนี้ประเด็นร้อนจากทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับที่แฟนบอลกำลังพูดถึงกันอย่างหนักเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของเควิน ดีรมรัมย์แบ็กซ้ายความหวังของทีมชาติไทยที่เพิ่งกลับมาติดทีมอีกครั้งนะครับรวมถึงเหตุผลสำคัญที่ทำให้แอนโทนีฮัดสันกุนซือใหญ่ตัดสินใจเรียกวาริชชูทองเข้ามาเสริมทีมแบบไม่ทันตั้งตัว ประเด็นแรกนะครับฮัดสันเปิดใจครั้งแรกทำไมเรียกวาริชชูทองแทนสุภชัยนะครับก็หลังจากเกมล่าสุดแอนโทนีฮัดสันได้ออกมาอัปเดตให้แฟนบอลได้รู้ถึงสถานการณ์ของทีมนะครับโดยอธิบายว่าเควินมีอาการบาดเจ็บบริเวณน่องนะครับซึ่งหลายคนรู้ดีว่าตำแหน่งฟูลแบ็กในทีมตอนนี้มีจำนวนไม่มากนักนะครับเลยต้องเตรียมความพร้อมเพิ่มถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นอีกครั้งการเลือกวาริชเป็นตัวสำรองฟูลแบ็กน่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดนะครับทำให้ จุดที่แฟนบอลนะครับแปลกใจก็คือการที่ผู้เล่นตำแหน่งกองหลังถูกเรียกมาแทนกองหน้านะครับอย่างสุภชัยแต่ฮัดสันอธิบายชัดเจนว่าผู้เล่นในแนวรุกมีจำนวนเพียงพอแล้วนะครับขณะที่ตำแหน่งแบ็กซ้ายกำลังเป็นจุดที่ต้องเฝ้าระวังมากที่สุดหลังข่าวอาการบาดเจ็บของเควินนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าฮัดสันต้องการสร้างความสมดุลให้ทีมและเตรียมกำลังสำรองในจุดที่เสี่ยงจริงๆมากกว่าการเรียกผู้เล่นตามตำแหน่งเดิมด้านเควิน ดีรมรัมย์นะครับเปิดใจภูมิใจที่ได้กลับมารับใช้ชาติอีกครั้งนะครับเควิน ดีรมรัมย์เองก็ออกมาพูดถึงความรู้สึกในการกลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งแม้รอบนี้จะต้องเผชิญอาการบาดเจ็บเล่นงานก็ตามเขาได้กล่าวว่ารู้สึกภูมิใจนะครับที่ได้กลับมาเล่นให้กับทีมชาติไทยอีกครั้งช่วงที่ไม่มีชื่อติดทีมนะครับก็ยังตามเชียร์ทีมชาติไทยตลอดส่วนกลับมาครั้งนี้นะครับแม้จะมีผู้เล่นหน้าใหม่และโค้ชใหม่ก็ไม่รู้สึกแตกต่างอะไรได้รับการต้อนรับที่ดีมากก็จากคำพูดนี้นะครับก็สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าเควินยังคงมีใจให้กับทีมชาติเต็มร้อยและพร้อมสู้เพื่อกลับมายึดตำแหน่งในทีมชุดนี้อย่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งนอกจากการให้สัมภาษณ์นะครับเควินยังโพสต์ภาพตัวเองในชุดทีมชาติไทยพร้อมกับข้อความที่ทำให้แฟนบอลปลื้มไปตามๆกันนะครับก็คือเพื่อพี่น้องของผมเพื่อประเทศของผมนะครับซึ่งประโยคสั้นๆแต่ทรงพลังสะท้อนถึงความตั้งใจความมุ่งมั่นและความผูกพันของนักเตะลูกครึ่งไทยสวีเดนรายนี้นะครับที่มี ใจต่อธงชาติไทยอย่างแท้จริงครับ โพสต์นี้นะครับทำให้แฟนบอลจำนวนมากออกมาให้กำลังใจ พร้อมหวังว่าเขาจะกลับมาฟิตสมบูรณ์ และสวมบทบาทแบ็กซ้ายตัวหลักให้กับทีมชาติไทยอีกครั้ง ซึ่งสถานการณ์ของเควินนะครับถึงแม้จะมีอาการบาดเจ็บน่อง แต่ก็ยังไม่มีรายงานว่ารุนแรง ถึงขั้นต้องถอนตัวนะครับ สิ่งสำคัญคือการฟื้นฟูสภาพร่างกายให้ทันเกมทีมชาติที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งทีมแพทย์และสตาฟโค้ชก็กำลังติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ ด้านแฟนบอล ชาวไทยเองต่างคาดหวังให้เควินกลับมาประจำการแบ็กซ้าย เพราะสไตล์การเล่นที่สปีดดีเกมรุกโดดเด่นนะครับ และสามารถยกระดับเกมริมเส้นของทีมชาติไทยได้อย่างชัดเจนนะซึ่งเควิน ดีรมรัมย์นะครับจะมีคิวเตรียมช่วยทีมชาติไทยออกไปเยือนทีมชาติศรีลังกานะครับในศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกนะครับกลุ่ม D ในนัดที่ 5 ในวันอังคารที่ 18 พฤศจิกายนนี้นะครับตามเวลาประเทศไทยก็คือ 17:15 นาทีนะครับ ที่สนามโคลัมโบเรสคอร์สสเตเดียมนะครับประเทศศรีลังกาก็อย่าลืมคอยเชียร์เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยคว้าชัยในเกมนี้ได้นะครับ ขอบคุณครับ ถ้าคุณชอบบอลไทยอย่าลืมดูบ้าบอลไทย